จุดที่หลายๆคนมองข้ามและแทบไม่คำนึงถึงด้วยซ้ำ เนื่องจากมันเป็นเทคนิคและเป็นเรื่องภายในมากจนเกินไป นั่นก็คือตัวฉีดน้ำยาของ แอร์ Inverter แคปทิ้ว กับ Expansion Valve ต่างกันยังไง สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ เพราะเหตุผลว่า แอร์ Inverter ปัจจุบันมีหลายรุ่นมาก มีหลายราคาหลายยี่ห้อ แล้วแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ วันนี้มีเทคนิคหนึ่งที่ช่างแอร์จะมาแชร์ก็คือในเรื่องของตัวฉีดน้ำยานะครับ Inverter คือระบบการทำความเย็นที่ควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ เป็นแบบเพิ่มหรือลดรอบการทำงาน แทนที่จะเป็นการตัดต่อการทำงานแบบเดิมอย่างที่เห็นในแอร์แบบ fixed speed นะครับ แค่นี้ก็เรียกว่า แอร์ Inverter ได้แล้ว แต่ถ้าว่าตัวฉีดน้ำยาล่ะ ตัวฉีดน้ำยาคือส่วนหนึ่งในวงจรน้ำยาที่ทำหน้าที่คอยฉีดน้ำยา และจะส่งผลให้อุณหภูมิของน้ำยาเนี่ยลดลงอย่างเฉียบพลันจากการที่ลดความดันลงมาอย่างเฉียบพลันนั่นเอง เพื่อที่จะไปทำการดึงอุณหภูมิจากในห้องตรงคอยเย็นนะครับ เพื่อเอาไประบายทิ้งที่คอยร้อนนะครับ ปัจจุบันตัวฉีดน้ำยาที่ใช้กันจะมีสองแบบหลักๆนะครับ ก็คือแบบ cap tube นะครับ แล้วก็ expansion valve นะครับ cap tube นะครับ เป็นท่อรูเข็มขนาดเล็ก คำว่าท่อรูเข็มก็นั่นเพราะว่าตัว cap tube เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดรูเล็กมากๆนะครับ เป็นท่อเล็กๆ ปกติแล้วเขาก็จะม้วนกดเอาไว้นะครับ โดยท่อรูเข็มนะครับจะทำหน้าที่ลดแรงดันน้ำยาแบบคงที่นะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนเหมือน expansion valve นะครับ ก็จะถูกออกแบบมาแล้วว่าจะฉีดได้แค่ไหน มักนิยมใช้สำหรับ Air Fixed Speed และก็ Inverter ในเทคโนโลยีดั้งเดิมนะครับ Expansion Valve ปกติแล้วจริงๆเนี่ยดั้งเดิมมันก็มีแบบสองแบบนะครับ แบบที่ไม่ใช้ไฟฟ้ากับแบบที่ใช้ไฟฟ้านะครับ โดยแบบที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่า Expansion Valve เนี่ยจะอยู่ในแอร์ขนาดใหญ่ๆที่เป็นแบบ Fixed Speed ตัวอุปกรณ์เนี่ยทำทำงานแบบ Standalone นะครับ ตัว Expansion Valve ตัวนั้นจะใช้ สารเหลวตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกแบบไม้เป็นโพรบนะครับ แล้วเอาไปวัดตรงอุณหภูมิที่ต้องการขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีการพัฒนาให้มี Air Inverter ก็มีแผงวงจรที่คอยร้อน ดังนั้นก็เลยนำเทคโนโลยี Electronic Expansion Valve ซึ่งมันจะใช้ไฟฟ้านะครับ โดยตัว Expansion Valve แบบ Electronic Expansion Valve นั้น ก็จะมีด้วยกัน สอง ส่วนประกอบหลักๆก็คือ หนึ่ง ตัวคอย Expansion Valve นะครับ ลักษณะของมันจะเป็นดอกสีดำหรือสีเงิน และแต่จะเห็นแบบไหนนะครับ แต่มันก็จะมีตัวสายไฟออกมาประมาณ ห้าถึงหก เส้น แล้วแต่แบบและแต่ยี่ห้อ ตัวคอยจะทำหน้าที่รับสัญญาณมาจากตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อจะทำการเปิดตัววาล์วอีกทีนึง ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบที่สองก็คือ Body Expansion Valve Body Expansion Valve ส่วนมากก็จะเป็นกระเปาะโลหะนะครับ อาจจะออกสีเงินเงินหรือสีทองแดงเหมือนท่อทองแดงก็แล้วแต่นะครับ หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัววาล์วจริงๆที่จะคอยฉีดน้ำยามากน้อยแค่ไหน ภายในจะมีลักษณะคล้ายๆกับเข็มนะครับนะครับ นี่คือหลักการโดยคร่าวๆนะครับ ก่อนหน้านี้ช่างไงก็ได้แนะนำวิธีการเช็คทั้งตัว Coil Electronic Expansion Valve และก็ Body Expansion Valve ไว้บ้างแล้ว ลองไปตรวจสอบและศึกษาดูนะครับ มันสามารถที่จะตรวจวัดดูได้นะครับ แต่ Electronic Expansion Valve หรือช่างเอกขอเรียกมันว่า อี อี วี นะครับ สามารถควบคุมปริมาณการฉีดน้ำยาได้ ว่าจะต้องการมากหรือน้อยนะครับทำให้ Air Inverter สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้เรามักจะพบว่า Air Inverter จะมีการใช้กันอยู่ทั้งสองแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและเกรดของ Inverter คุณภาพสูงก็จะใช้ Expansion Valve นะครับ คุณภาพต่ำกว่าก็มักจะใช้ Cap Tube แล้วมันต่างกันอย่างไร มากน้อยแค่ไหน โดยทางเทคนิคตัวฉีดน้ำยาทำหน้าที่ควบคุม superheat นะครับ ออกแบบไว้ที่ ห้า องศา มาดูตัวอย่างสำหรับ Air Inverter ที่ใช้ Cap Tube นะครับว่าค่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้ว Cap Tube เนี่ยก็จะถูกออกแบบมาให้เป็นไปตาม บี ที ยู นั้นๆ สมมุติว่าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Air Inverter นะครับที่เรท บี ที ยู อย่างที่เขาบอกเนี่ย สมมตินะครับ Air หมื่นสองพัน บี ที ยู ก็จะถูกออกแบบ cap tube ไว้ให้ฉีดน้ำยาที่พอดีสำหรับ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ดังนั้นค่าตรงนั้นเนี่ยก็จะได้ superheat เท่ากับ ห้า องศาพอดี ส่วนใหญ่ก็จะใช้มาตรฐานเดียวกันแทบจะทุกยี่ห้อนะครับ ก็คือ superheat ที่ ห้า องศา ต่อมานะครับ ความเป็นจริงแล้ว Air Inverter เนี่ยมันมักจะ boost ได้กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ซึ่งโดยทั่วไปก็ประมาณ ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ โดยทั่วไปที่ช่างแอร์เห็นก็ประมาณ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคร่าวๆ ณ ช่วงนั้นถ้าเกิดว่าใช้แบบ cap tube เนี่ย แสดงว่าน้ำยาที่มันฉีดให้เนี่ยมันฉีดให้แค่ประมาณ หมื่นสองพัน แต่คอมเพรสเซอร์น่ะมันเร่งรอบได้มากกว่า หมื่นสองพัน แต่ยังไงแล้วเนี่ยน้ำยาที่ฉีดไปเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิม เพราะว่า cap tube มันเป็นแบบคงที่นะครับ ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ย superheat ก็จะสูงขึ้น superheat สูงนั่นหมายถึงว่าน้ำยาที่ฉีดให้มาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่ อาจจะส่งผลทำให้ แอร์เนี่ย มันเย็นช้ากว่านะครับ ถ้าเทียบกับการที่คุม superheat ให้ได้ค่ามาตรฐานอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อมานะครับ เวลาส่วนใหญ่ของแอร์ inverter คือมันเร่งรอบไม่นานหรอกครับ จากนั้นเนี่ยมันจะลดรอบซึ่งจะเป็นช่วงเวลาการทำงานส่วนใหญ่ของมันด้วยซ้ำไป เรียกช่วงนี้ว่าช่วง part load หรือว่าการทำโหลดความร้อนแค่บางส่วนนะครับ ก็คือมันจะลดรอบส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนั้นเนี่ย มันจะฉีดน้ำยามาเท่าเดิมนะครับ ฉีดมาเท่าเดิมก็คือฉีดให้สำหรับประมาณ หมื่นสองพัน ที่ช่างแอร์สมมุติไว้นะครับ แต่เมื่อมันลดรอบคอมเพรสเซอร์ลงมาสมมุติมันลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือประมาณ หกพัน บี ที ยู สมมุตินะครับ น้ำยาการฉีดของ Expansion Valve ก็ยังคงฉีดให้สำหรับ หมื่นสองพัน บี ที ยู เท่าเดิม ดังนั้นเมื่ออยู่ในสภาวะ part load ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเกิดสภาวะน้ำยา over หรือว่าน้ำยาฉีดมาเกินจนเกินไปนะครับ มากจนเกินไปล้นนะครับ มันจะทำให้ค่า superheat ช่วงนั้นเนี่ย แคบนะครับ หรือ superheat ต่ำนะครับ ก็คือเกิดสภาวะน้ำยา ท่วมสักหน่อยนะครับ แต่คงจะไม่หลุดค่าดีไซน์แล้วครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การทำความเย็นเนี่ยก็จะไม่เสถียรไม่สมบูรณ์นะครับ มันประหยัดไฟก็จริงจากการที่ มันลดรอบคอมเพรสเซอร์ลง ซึ่งเป็นตัวกินไฟหลักๆเลยนะครับ แต่ค่าน้ำยาจะไม่สมบูรณ์ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้น้ำยาเหลวเนี่ยกลับเข้าคอมเพรสเซอร์ได้ แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์แต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีตัวดักน้ำมันเอาไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าแอร์เราอยู่ในสภาวะโหลดต่ำอย่างเช่นแอร์สกปรกมากๆ ก็จะเป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดสภาวะ ของเหลวอัดเข้าคอมเพรสเซอร์ได้ ซึ่งจะเกิดผลเสียนั่นเองนะครับ มันจะทำ superheat ได้ไม่ค่อยนิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้ช่วง part load ไม่ได้ค่าประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานที่แท้จริงนั่นเอง ถ้าให้มองง่ายๆก็คือถ้าในช่วงที่แอร์เร่งรอบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะประหยัดไฟเพราะว่ามันจะเป็นสภาวะคล้ายๆน้ำยาน้อย แต่ผลที่ได้ก็คือมันจะเย็นช้านะครับ แต่ถ้ามันทำ part load คือต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะลดรอบคอมเพรสเซอร์ประหยัดไฟลงมาก็จริงแต่ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่ถึงที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นสภาวะเหมือนน้ำยาท่วมเหมือนน้ำยาเกิน ซึ่งจะทำให้เกิดการกินกระแสกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ โอเค นั่นคือ ลักษณะการทำงานเมื่อใช้ cap tube ใน แอร์ Inverter นะครับ มาดูลักษณะการทำงานเมื่อ Inverter ใช้ตัวฉีดน้ำยาแบบ Electronic Expansion Valve นะครับ การออกแบบเนี่ยก็ออกแบบมาให้ Expansion Valve เนี่ยคุม Superheat ให้เสถียรอยู่ในช่วง ห้า องศาค่อนข้างจะนิ่งและสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะพยายามควบคุมค่า Superheat ให้ได้ ห้า องศาเสมอ ทำให้ในช่วงที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ดูเหมือนน้ำยาไม่ขาดนะครับ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กินไฟกว่านะครับ แต่ว่ามันต่ำทำงานเต็มประสิทธิภาพได้ความเย็นแบบเน้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลดรอบลงมาต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ part load นะครับ ค่าที่มันสามารถควบคุมได้คือ superheat ก็ยังคงเท่าเดิม ทำให้ไม่เกิดสภาวะน้ำยาล้น การกินกระแสของคอมเพรสเซอร์ในขณะที่ลดรอบเนี่ยก็เป็นการกินกระแสที่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำความเย็นได้ตามเป้าหมายที่มันลดรอบลงมาจริงๆนะครับ ทำให้การประหยัดไฟเนี่ยดีกว่านะครับ นั่นจึงแสดงให้เห็นว่าการใช้ Electronic Expansion Valve จะทำให้ตัวแอร์เนี่ย ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและประหยัดไฟได้สูงสุดนะครับ ดังนั้นถ้ามองว่าแอร์ที่มีประสิทธิภาพและ efficiency หรือว่าประสิทธิภาพสูงๆจริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ Electronic Expansion Valve นะครับ โอเคครับ โดยการทดสอบฉลากเบอร์ห้านะครับ จะทดสอบตามสเปคก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ค่าที่ได้นะจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ถ้าจะสรุป ให้พอเข้าใจได้นะครับว่า Electronic Expansion Valve เนี่ยจะช่วยทำให้ประหยัดไฟกว่า ไม่ว่าคอมจะเร่งรอบสูงหรือรอบต่ำ เพราะควบคุม superheat ได้คงที่นั่นเอง แต่ cap tube จะทำได้แค่จุดค่าที่ออกแบบเท่านั้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อคอมลดรอบ จะเกิดสภาวะน้ำยาล้น ซึ่งจะทำให้ระบบกินพลังงานมากกว่า แต่เมื่อคอมเพรสเซอร์เร่งรอบสูง จะเกิดสภาวะน้ำยาฉีดไม่พอ อาจจะส่งผลทำให้แอร์เย็นน้อยนะครับ แต่ผู้ผลิตแก้ได้ไม่ยากนะครับ โดยการเร่งรอบไม่เร็วขึ้น ในเมื่อช่วงแรกการที่มันเร่งรอบสูงเนี่ย มันเย็นช้ากว่า งั้นก็ให้มันเร่งรอบเร็วไปซะเลย ก็ไม่ต้องรอประมวลผลในการเปิดปิด expansion valve นะครับ ข้อดีข้อเสียของ expansion valve นะครับ เรามาดูกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็คือ cap tube นะครับ ข้อดีก็คือต้นทุนต่ำนะครับ ราคาแอร์ก็จะถูกลงนะครับ ซ่อมบำรุงได้ง่ายเพราะว่า cap tube เนี่ยราคาอะไหล่ไม่กี่บาท แถมซ่อมก็ง่ายเช็คก็ง่ายทำอะไรก็ง่ายครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เสียหายยากกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในการควบคุมมันนะครับ โอกาสที่มันจะเสียก็คือรั่วหรือว่าตีบตันนะครับ อย่างเดียวเลยไม่มีการเสียจากอย่างอื่นนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือประสิทธิภาพต่ำกว่านะครับ นี่คือลักษณะของ cap tube นะครับ ต่อมาเรามาดู Electronic Expansion Valve นะครับ ข้อดีก็คือประสิทธิภาพสูงกว่านะครับทำความเย็นได้คงที่ไม่ว่าจะเร่งรอบสูงหรือเดินรอบเบา ก็ทำความเย็นได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียมีค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรก็คือหนึ่งต้นทุนสูงราคาแอร์ก็จะแพงนะครับ อะไหล่มีสองชิ้นส่วนประกอบก็คือส่วนของตัวคอยและตัว body นะครับ เสี่ยงเสียมากกว่า เนื่องจากว่ามีชิ้นส่วนสองส่วนรวมทั้งยังใช้ไฟฟ้าในการสั่งงาน ดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่จะเสียมากกว่า เราจึงได้เห็นว่าช่างแอร์ Inverter ปัจจุบันก็มักจะเปลี่ยนมันอยู่บ่อยๆ แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้นนะครับ มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ ก็อย่างเช่นเซ็นเซอร์ ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัววาล์วเนี่ยเปิดผิดปกติได้จากการประมวลผลจากเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะมีผลพวงมาจากเซ็นเซอร์ได้ ซ่อมบำรุงยากกว่านะครับ เช็คได้ยากกว่า เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าในการสั่งงานนะครับ แต่ตรงนี้ช่างแอร์ได้แนะนำเทคนิคการเช็ค body แล้วก็คอย expansion valve มาแล้วนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังตามคลิปที่ช่างแอร์ทิ้งไว้ได้นะครับ โอเคครับ ช่างแอร์มองว่าสำหรับคนที่กำลังซื้อแอร์ Inverter นะครับ ช่างแอร์มั่นใจว่าไม่รู้หรอกนะครับว่าอุปกรณ์ฉีดน้ำยาที่ใช้อยู่ในแอร์ที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยเป็นแบบไหน ความเป็นจริงแล้วมันต่างกันไม่เยอะนะครับ เราดูฉลากเบอร์ห้าจากการทดสอบเนี่ยผลออกมาใกล้เคียงกัน แต่โดยส่วนตัวช่างแอร์ขอสรุปว่าที่แอร์ที่อยู่ในคลาสเดียวกัน แต่ถ้าเป็นแอร์ที่ใช้ cap tube เปรียบเทียบกับแอร์ที่ใช้แบบ Electronic Expansion Valve ช่างแอร์มองว่าในการทำ part load หรือการลดรอบแบบที่ใช้ Expansion Valve จะทำให้แอร์เนี่ยประหยัดไฟได้มากกว่านะครับ ดังนั้นแอร์รุ่นที่ใช้ Expansion Valve เนี่ยจะเป็นแอร์รุ่น top top บนๆนะครับ หลายคนมองว่าเป็นข้อเสีย เพราะว่ามันเสียง่าย แต่ช่างแอร์ขอบอกว่าจริงๆมันเสียไม่ง่ายนะครับ คอยเสียได้จากค่าเพี้ยนหรือว่าเป็นสนิมเยอะๆส่งผลต่อการสั่งเปิดวาล์วนะครับ ส่วนตัววาล์วจะเสียได้จากการที่มันเข็มค้างไม่สามารถหมุนได้ เรามีวิธีการวัดและทดสอบแยกแยะได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ